สวัสดีครับร่ำรวย ชาแนล นะครับผมวันนี้ รีวิวรถครับก่อนส่งลูกค้านะครับพรุ่งนี้ลูกค้ามัดจำมาแล้ว ครับผมตัวนี้เป็น Corolla Altis นะครับผม 1.8 G นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมเรามาดูฟังก์ชันข้างในกัน ปื๊ด ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม ก็สวยนะครับผมก็ เรือนไม้นะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับเบาะข้างหลัง ก็ตามสภาพนะครับผมก็เบาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมก็มีตัวนี้จะมีม่านนะครับม่านบังแดดอยู่ข้างหลัง ครับผมตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม เครื่องเสียงนี่ก็มีหน้าจอนะครับติดให้ ใช้ได้ปกติครับหน้าจอ ก็มีเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็มีเรดิโอนะครับผมก็ใช้งานได้ตัวนี้นะครับผมก็ปิดแล้วก็กดค้าง ตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับนะเรามาดู รีวิวกระจกเห็นไหมครับ โอเคกระจกไฟฟ้า ข้างนี้ กระจกไฟฟ้านะครับผม ก็เดิมๆครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นี่ก็แอร์นะครับก็เปิดแอร์ออโต้นะครับผมกดออโต้เปิดแอร์ ตัวนี้ก็เร่งนะครับ เร่งพัดลมแอร์ แอร์เย็นครับผมแอร์เย็น ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งนะครับผมตัวเร่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวเร่ง high นะครับผม เนี่ย เร่งความเย็น ครับผม ตัวนี้ก็ แอร์เย็นปกติเครื่องเงียบนะครับผม ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ รอบเดินเงียบครับปกติครับ รอบนะครับเวลาเราเปิดแอร์เปิดอะไรก็ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับบางคนขี่รถออโต้แล้วไม่รู้ว่ารถดับ รถกระตุก เข้าเกียร์ตะกุกตะกักนะครับเข้าเกียร์กระตุกกระตุกเวลาขี่ไปแล้วก็เริ่มปุ๊บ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 เราดูรอบนะครับรอบ เอาง่ายๆครับผมได้ถามช่างแล้วก็ถามทีมงานเขาปกติเขาไม่ค่อยบอกกันแหละแต่ว่าถามดูนะครับ เอาง่ายคือรอบของมันนะครับรอบนี้ห้ามต่ำกว่า 1,000 นะครับผม เวลาเราเปิดแอร์เปิดอะไรปิดแอร์ก็ได้นะครับ เวลาเราเปิดแอร์นะครับรอบห้ามต่ำกว่า 1,000 นะครับผม มันจะไม่กระตุกถ้ารอบต่ำคือเราก็ไปตั้งรอบใหม่นะครับผม เกียร์ก็จะไม่กระตุกรอบก็เดินง่ายครับสำหรับคนที่เป็น ก็บางคนก็ไปซ่อมเสียเงินเยอะก็อย่าไปเสียนะครับเพราะว่ามันเกิดจากปัญหารอบตกนะ แล้วก็มีไมค์นะครับไมค์ก็ 206,000 กว่าโลครับ 6,613 โลนะครับผมเป็น Corolla Altis นะครับ ปี 44 นะครับผมเกียร์ออโต้เนาะ อะไรก็ยังครบเหมือนเดิมปกตินะครับผม ครับแอร์ก็เย็นก็ไปเติมน้ำยาอีกนิดหนึ่งแอร์ก็ปกตินะครับผม ปกติ ครับผมแอร์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน เราไปดูข้างหน้ากันเดี๋ยว ปิดก่อนเพิ่งยังไม่ได้เติมน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันหมดแล้วก็ปิดพัดลมตรงนี้นะครับเปิดแล้วก็เปิดออโต้ตรงนี้ เราจะได้ความลมแรงลมแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้น เห็นไหมครับแอร์มันก็จะเย็นฉ่ำ เราปิดเราก็ปิดพัดลมตัวนี้จบข่าวโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้า ครับเรามาดูข้างหน้ากันก็ไฟตาก็โอเคแล้วทำให้แล้วนะครับผมขัดให้แล้ว ทะเบียนรถก็สวยนะครับพอ4126นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม น้ำมันเครื่องนะครับผม ระบบแอร์นะครับผมแล้วก็ภายในเครื่องก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม แผ่นเพจนะครับ ยังเหมือนเดิมปกตินะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเดิมๆเลย ไม่เคยติดแก๊สครับผม เดิมๆครับเดิมๆ ใช้ได้ไปคันนี้คุ้มมากครับผม รถขี่เดิมๆเลยครับผม เราลองดูรอบๆคันกัน ครับ เรามาดูรอบๆคันกันก็ตามสภาพก็มีรอยนิดหน่อยครับรอยถลอกเนาะก็ธรรมดา นักรบย่อมมีบาดแผล ก็ตามสเต็ปก็ รอบคันครับสวยๆ ดูข้างหลัง เบาะก็เดิมๆนะครับเดิมๆ ก็มี นี่ครับนี่ก็ ก็เป็นตัวกั้นแล้วก็ตั้งของก็ได้ตรงนี้นะครับผม ดึงลงได้ เก็บก็พับเก็บอันนี้ก็เป็น ข้างหลังนะครับส่วนด้านหลัง ไม่รู้นี่เป็นกล่องอะไรก็ส่วนด้านหลังก็มีนี่ครับ ก็มีม่านนะครับ ม่านก็ใช้ได้นะครับปกติม่าน ครับ ก็สวยครับเดิมๆแต่ป้ายหลุดครับไปหาใส่เองก็ได้ป้ายไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวโอนเดี๋ยวอะไรก็ขอป้ายใหม่ก็ได้ ข้างหลังครับก็มีเครื่องเสียงนิดนึงนะครับ ก็มีติดให้แล้วก็มีนี่ อะไรนะครับยางอะไรปกติ ก็ตามสภาพครับ ก็สภาพนี้ก็ ถือว่าโอเคสวยนะครับผม รถบ้านครับ รถบ้านไม่เคยติดแก๊ส สวยงามตามท้องเรื่องครับผม โอเคนะครับผมคันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ ไปส่งแล้วนะครับผมมี